Club Friday Show.
เมื่อสักครู่นี้รู้สึกถึงความเป็นแม่มันแบบ <laughs> มันละมุนออกมาเลยอ่ะเปลี่ยนเป็นคนละภาพเลย
ค่ะ
อ่ะแต่เราจะย้อนกลับมาเรื่องของความรักกันต่อดีกว่าสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะหลังจากตรงนั้นแล้วจะเรียกว่าก็คือถือว่าชัดเจนในเรื่องของความรักว่าเราเป็นแฟนกับคนคนนี้
ค่ะ
ค่ะ
กับเฮียถูกไหม
ใช่กับเฮีย
ก็คือคุณเบนจามิน
และเฮียก็ตามมาเมืองไทยก็มาอีกทุกเดือน
ค่ะ
ตลอดเวลา
ถือว่าเปิดตัวชัดเจนว่านี่คือคนรักของฉัน
หลังจากนั้น ก็รู้กันทั้งประเทศ
นี่คือ
รู้ในโซเชียลมีเดียกันอุตลุด
และนี่คือผู้ชายคนแรกในชีวิตของฉันด้วย
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่
และเขาก็ยังคงบินไปบินกลับสิงคโปร์ประเทศไทย
ค่ะ ยังทำงานอยู่ใช่ค่ะอยู่ที่สิงคโปร์แล้วทำไมแอนต้องแบบว่ามาเรียกร้องหรือว่าต้องมาให้คนรู้ว่าเปลี่ยนเพศต้องเปลี่ยนคำนำหน้าใช่ไหมคะคือพอเวลายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแอนยังใช้คำว่านายอยู่ มันแต่งงานกันไม่ได้เนี่ยมันไม่มีวีซ่าให้กับคนที่เรารักที่จะสามารถอยู่ได้
อ๋อ
เราก็เลยไม่เหมือนกับคู่อื่นที่สามารถแต่งงานกันแล้วก็คือว่าผู้ชายสามารถมาอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ลูกๆเนี่ยเราก็จะไม่สามารถมีสิทธิการปกครองเพราะว่าศาลไทยเนี่ยให้เฉพาะสิทธิ์ของผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงนับตั้งแต่วันที่เราแปลงเพศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
80 ประเทศทั่วโลกเขาให้ประเทศไทยต้องเดินหน้าต้องห้ามล้าหลังค่ะแต่งงานไม่ได้สามีก็มาอยู่ไม่ได้เขาก็เลยต้องบินไปบินกลับ
อืม
คุณเบนจามินไม่สามารถที่จะมาอยู่ได้
ค่ะ
แต่ถึงแม้จะอยู่เนี่ยเขาก็ต้องมีหน้าที่การงานของตัวเขาเองนี่คือสิ่งที่เขาพูดอยู่เสมอๆแล้วเขาก็จะติดอยู่กับความคิดว่า
ค่ะ
เขาต้องเป็นคนที่หาเลี้ยง
อ
และคือเขาต้องเป็นคน
ืม
ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายได้นู่นนั่นนี่
แหมแต่จะหาเลี้ยงเราไม่ใช่เรื่องง่ายไหม
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่
เพราะว่าเสื้อผ้าก็ไม่ใช่เสื้อผ้าที่สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ค่ะ <laughs>
ซื้อเมื่อไหร่
อยากให้คุยกับเขาจังเลย <laughs> มากๆเลยคืออยากให้คุยกับเฮียมากเขากินเงินเดือนแค่ไม่กี่แสนเขาจะเลี้ยงได้ยังไง
ค่ะ
ถ้าเขาดีไม่พอทุกคนก็ต้องตราหน้าว่ามาเกาะแอนกิน
โดยเฉพาะในช่วงนี้นอกจากจะมีปัญหานั้นยังมีปัญหาเรื่องของ เจอกันไม่ได้อีกเนื่องจากว่าติดโควิด
ถูก
ติดโควิดคือติดการเดินทางว่ามาโควิดไม่ได้
ซึ่งมันเดินทางยาก
เริ่มที่จะคบกันจริงจังเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็คือประมาณ หลังจากนั้น8เดือนก็คือมีนาคมปุ๊บเขามาอีกไม่ได้เลยเพราะติดโควิด
อยู่สิงคโปร์ใช่ไหม
ก็คือใช่ค่ะ8เดือนตรงนี้เขาก็ถูกล็อกที่สิงคโปร์เขาก็ไม่สามารถกลับอังกฤษได้
ค่ะ
8เดือนตรงนี้ ที่เราเจอกันได้ แต่ตั้งแต่ตอนมีนาคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ 6-7 เดือนไม่ได้เจอกัน คุยทางอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลย
ค่ะ
FaceTime กันอย่างเดียว
จากเดิมที่เราเคยรู้สึกว่าแบบโอ้โหใจมันแบบฟูมากเลยฉันมีแฟนแล้วเป็นผู้ชายในฝันที่เราชอบมากด้วยอ่ะ
คือเขาถูกล็อก ใช่ ใช่ มันดี
ในแปด
มากเลยในช่วง 4-5 เดือนแรกอะ
แต่พูดอย่างนี้เนี่ยกำลังจะถามเลยแปลว่า8เดือนที่ผ่านมาเรารู้สึกไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม พูดตรงๆไม่เหมือนเดิม และแอนอาจจะไม่ เหมือนกับคนอื่นคือแอนเป็นคนกล้าพูดแอนพูดชัดๆเลยว่าผู้หญิงพวกเราทุกคนควรจะต้องออดิชั่นกันให้ดี ก่อนที่จะตัดสินใจ
โอ้ชอบคำว่าออดิชั่นเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
ออดิชั่น ก่อนที่จะอยู่กันจริงๆแบบว่าเป็นผัวเมียเป็นสามีภรรยา
ค่ะ
คือตัดสินใจไปปุ๊บเนี่ยผู้หญิงหลายๆคนเคยมีไหม ฉันไม่น่าเลือกสามีคนนี้เลยเสียดายอ่ะ ฉันน่าจะเลือกคนนั้นน่ะอย่างนั้นอย่างนี้ก็เนี่ยตอนออดิชั่นเนี่ยไม่เป็นมวย แอนพูดตรงๆเลยนะ คือคนจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงกันก็แล้วแต่ลองค่อยๆฟังดู มันเป็นเรื่องจริงที่อาจจะกล้าพูดหรือไม่กล้าพูดกัน แต่ต้องออดิชั่นจริงๆค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าใครดีหรือไม่ดี แต่คือใครเข้ากับเราได้มากที่สุด
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ค่ะแล้วจังหวะนี้มีใครบางคนแบบ
คำนั้นน่ะ มาแบบไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะพี่ฉอดขา
แทรกตัวเข้ามาอีกด้วย <laughs> ค่ะ
พูดตรงๆไม่ได้ตั้งใจเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณเมื่อเดือน กันยายนปีที่แล้ว คือตอนนั้นคือเราก็อยู่กับเฮียอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เขาก็ไปไปมามาเมืองไทยสิงคโปร์ตลอดใช่ไหมคะ แต่พอเวลาเดือน9ปีที่แล้วอะเราก็ถูกแนะนำ เราก็ไปฟิลิปปินส์
ค่ะ
ก็เป็นลูกครึ่งเยอรมันฟิลิปปินส์
อืม
แล้วก็เป็นดาราที่นู่นเป็นนายแบบ
ค่ะ
ก็มาแนะนำตัวให้เรารู้บอกว่า
ค่ะ
คือมีคนมาแนะนำว่ารู้จักกันนะ
เจ้าของสถานีโทรทัศน์เลยซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของที่นู่นแล้วเราอะค้าขายเขาเยอะมาก
ค่ะ
เราก็เอาคอนเทนต์เข้ามาแล้วเราก็เอาคอนเทนต์ไทยไปฉายที่นู่นก็มาทานข้าว เขาก็ มาแล้วก็เราก็นั่ง drink กับเขาไปแล้วหลังจากนั้น7วันคือเรากลับมาละที่เมืองไทย แต่หลังจากนั้น7วันเนี่ยคุณคลินต์ ก็เลยตามมา
บินมาไทย
ขอบอกว่าขอมาเจอต่อ
ค่ะ
บอกว่า สิ่งที่เขาได้นั่งคุยด้วยอ่ะมันคือความถูกใจทางด้านวิสัยทัศน์ทางด้านทัศนคติ เขาชอบที่สุดเลยก็คือว่าคนที่ให้ทิศทางในชีวิตเขาได้
ค่ะ
เขาอายุห่างกัน15 ปีซึ่ง เฮียก็อยู่ที่บ้านนะก็พามาเจอ
พามาเจอด้วย
เขาได้เจอกัน
เจอกันฮะ
สรุปพี่หมีกับเฮียก็เจอกันเพราะตอนนั้นเราเอาจริงๆนะ
เจอกันฮะ ไม่ได้คิดอะไร
เราจิตใจบริสุทธิ์
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ
ไม่คิดอะไรเลย
ค่ะ
ก็พามาก็เนี่ยน้องคนนึงแล้วเขาก็นั่งเจอกันเขาก็วันแรกก็คอมเมนต์กันเลย
อ๋อเหรอคอมเมนต์เลยเหรอ
คอมเมนต์คือนั่งคุยกันแป๊บหนึ่งปุ๊บเริ่มไม่ชอบ
เฮียไม่ชอบถูกไหม
แล้ว เฮียไม่ชอบ แล้วก็พอพี่หมีกลับไปปุ๊บไปส่งที่โรงแรมให้คนขับรถไปส่ง เฮียนั่งด่าอย่างเดียวเลย
อืม
มาทำอะไรมาเนี่ยนั่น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 เด็กไม่รู้ความนั่นนั่นมากันเต็มบอกนี่เขาก็ยังไม่เห็นทำอะไรซะหนักหนาเลยมาเป็นชุดเลยนะเธอ
ค่ะ
นู่นนั่นนี่เราก็ไม่คิดอะไรจริงๆนะแต่คือเฮียไม่ชอบและเฮียบอกห้ามเจออีก
อืมหรือว่าเฮียมีเซนส์
ก็อาจจะเป็นไปได้
<laughs> ผู้ชายเขาดูกันออก
อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ
เริ่มมาอยู่ตั้งแต่ตอนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ค่ะ
จนปัจจุบันนี้ไม่ได้กลับอีกเลยค่ะ
อ้าวแล้วเฮียไม่โมโหเหรอ
ก็ติดโควิดนะเฮีย
แล้วยิ่งติดโควิดแล้วอยู่ดีๆอีกคนนึงซึ่งเคยบอกว่าอยากเจอกัน
ก็มาติดโควิดเหมือน
เจอกัน
ดันมาติดโควิดอยู่นี่ด้วย
กัน
และเฮียก็แบบว่าไปติดโควิดแบบ
แต่อยู่ที่นู่น
อยู่ที่โน่น
ที่สิงคโปร์
ค่ะ
แต่พี่หมีติดโควิดแต่มาติดอยู่ที่ไทยไง
จังหวะ
แล้วเราก็แบบไม่ได้เจอเฮียมา 6-7 เดือน
เจอพี่หมีตลอด
พี่หมีก็มาอยู่กับเราตลอดเวลา 6-7 เดือนที่ผ่านมา
หวั่นไหวไหมคะ
ยอมรับว่าใช่ ยอมรับว่า รักแพ้อาจจะแพ้ใกล้ชิดที่เขาพูดจริงๆ
นั่นหมายถึงว่าถ้าบังเอิญว่าพี่หมีใช่กว่าเราจะบอกเลิกเบนจามิน ไม่ได้ค่ะเราถามแบบ Club Friday เลยค่ะ
ถ้าไม่ตอบแปลว่าไม่ชัดเจน
หัวเราะก็เป็นคำตอบเสียงดังแล้วนะ
เอาถามจริงๆว่าถ้าต้องเลือกใคร
ณวันนี้ คือแอนบอกเลยนะว่าแอนเคารพทุกคน มันเป็นช่วงออดิชั่น ที่บอกแล้วนะคะว่า ขณะมา Club Friday เนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ
รักต้องเลือก Club Friday The Series
รักต้องเลือก
หรือจะไม่เลือก
เลือกค่ะ
เลือกไง
คือเป็นรักที่มีสิทธิ์เลือก
ออดิชั่นจะจบลงเมื่อไหร่อะคะ คืนนี้ต้องถามระยะเวลานิดนึงด้วยว่าเอ๊ะ
พี่ว่าจะใช้เวลาออดิชั่นอีกนานไหมคะ
โควิดจบสงสัยก็คงจบเหมือนกันค่ะ
โอ้โหอีกนานเลยค่ะเพราะไม่แน่ใจว่าโควิดจะจบลงเมื่อไหร่
เขาบอกโควิดจะจบอีก 2 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้วคือเฮียบินมาไม่ได้เลยอ่ะ เอาจริงๆนะเฮียต้องบินมา
แต่ถ้าเฮียบินมาหายนะอาจจะเกิดก็ได้เพราะว่าพอมาอยู่ณจุดเกิดเหตุด้วยกันทุกคนน่ะ มันก็มีความยากอยู่ดี
พี่อ้อยแอนรู้สึกจริงๆนะรักแท้มันแพ้ใกล้ชิด
ค่ะ
แอนรู้สึกอย่างนั้นขึ้นเรื่อยๆแต่แอนบอกเลยนะว่าเขายังมีคะแนนมากกว่าคือเขา
ประโยคนี้ ค่ะ
60-40
แหมแต่มันแค่10 คะแนนนะ
เท่านี้เอง
ไอ้10คะแนนเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะพล่องไปเมื่อไหร่
ณวันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ
โอเค
เรียนตรงๆเลยยังไม่ได้ตัดสินใจ
แต่ต้องระวังอันหนึ่งค่ะเวลาการยิ่งออดิชั่นนานเกินไปทุกฝ่ายเจ็บ
ทุกฝ่ายเจ็บใจ
และเจ็บหนักมากด้วย
แอนถึงได้บอกว่า airport จะเปิดต้นปีหน้าใช่ไหมอีก 3-4 เดือน
อีกนิดนึง
นั่นแหละอีกนิดเดียว
ค่ะ
คงจะรู้ผลแล้วค่ะ
เนี่ยถามแทนหลายๆคนเลยถ้าแบบอยากอยู่ดีๆอยากจะแบบคนสวยเลือกได้อยากจะสวยเลือกได้บ้าง
ค่ะ
ต้อง50 ล้านเท่านั้นเลยนะ
หรือต้องไม่เจ็บขนาดนั้นได้ไหม
ศัลยกรรมนะทำได้ทุกอย่างยกเว้นผิว แอนเลนบอกเลย
อ๋อ ค่ะ
มีแต่คนถามบอกว่าทำไมแบบว่า สว่างจังตัว
ค่ะค่ะ
ทำไมผิวขาวจัง คือไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคือแอนเป็นคนมีเวลาน้อยออกกำลังกายก็ได้แต่น้อย คือเน้นกินดีอยู่ดี อย่างเดียวเลยแล้วคือเป็นคนเดินทางทั่วโลกตลอด
ค่ะ
สิ่งที่แอนทำนะฮะ คือการที่เต็มกระเป๋าเลยนะซื้อไอ้ตัว nutrition นะเต็มเลย
อืม
เวลาเดินทางนะชอบมันมีอะไร
ค่ะ
แต่ละประเทศของดี
อืม
ๆมันเยอะจัดท้ายที่สุดเอามารวมกันนะ
ค่ะ อืม
ฟอร์มูล่าสูตรขึ้นมาเลย
ค่ะเอาทำเองเลย
ใช่แล้วแฟนคลับถามอยู่ตลอดเวลาว่าแม่แม่แม่ทำอะไรอะทานอะไรทานอะไรเหรอ เราจะไปบอกเขาว่าเราทานกำมืออย่างเงี้ย เขาจะมาสู้เราไหวเหรอ
อืม ค่ะ
เขาคงไม่มีกำลังความสามารถความอดทนที่จะกินขนาดนี้ได้หรอกอดทนมากเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะกินได้แบบอย่างเงี้ยคือกำมืออย่างนี้เลยนะ
อืม
วันๆนะฮอร์โมนเราด้วยนู่นนั่นนี่ รวมให้เลยแล้วกัน
ค่ะ
จึงออกมาเป็นดังที่เห็นซีเทรียค่ะ
คือชีวิตยังลิขิตเองได้ทำไมครีมจะทำไม่ได้ใช่ไหม
ลิขิตความรักได้ลิขิตหน้าที่การงานความสำเร็จได้ต้องลิขิตความสวยได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซีเทรียที่ว่ามันคืออะไรครับ
คือผิวนะ มันต้องกินนะดีแล้วมันถึงจะออกมาเป็นประกายเป็นคุณคนใหม่ถ้าผิวดีผิวสวยนะ
ค่ะ
มันชนะไปเกินครึ่งแล้ว
ค่ะ
ซึ่งศัลยกรรมช่วยไม่ได้ค่ะ
ถ้างั้นแปลว่าซีเทรียมันช่วยเราเรื่องผิวนะ
อืม
เรื่องผิวซึ่งคนเนี่ยเวลาถามเกี่ยวกับเรื่องแอนเนี่ยคือนึกถึงแอน จักรพงษ์นึกถึงอะไรนึกถึงเรื่องผิวเบอร์หนึ่งก่อนเลยเวลาไป search ที่ Google
อืม ค่ะ
อย่างเดียวจนแอนตกใจอะว่าหลายล้านคนมากว่าเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
อืม
คือเด็กเนี่ยเอามาให้ดูว่ามันจะมีทีม R&D ของบริษัท
ค่ะ
เอามาให้ดูปุ๊บเพราะว่าเรื่องผิวก่อนเลยค่ะกดอันอย่างแรก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำปุ๊บแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเรามีความสุข
อืม
ก็เลยเอา nutrition ทุกอย่างมาผสม
ค่ะ
แล้วก็มาเป็น C-Estro
อืม
มันเป็นสารสกัดหรือว่ามันเป็นนวัตกรรมความงามสารสกัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามารวมตัวกันเนี่ยคือแอนรินจริงๆนะแอนเอาของทุกอย่างจากทั่วโลกเนี่ยมารวมตัวกัน
ค่ะ
แล้วก็คือว่ากลั่นกรองสิ่งที่ดีที่สุดถ้าไม่ใช่ก็คัดออก
อืม
อะไรเว่นเวอร์ก็คัดออก
ค่ะ
ที่มันเป็นเนื้อจริงๆเนื้อแท้ของสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ
อืม
จึงออกมาเป็น C-Tria
อ
ค่ะเพราะมันืมี C-Estro มันเป็นนวัตกรรมซึ่งผู้เชี่ยวชาญคุณหมอมาดูให้เราหมดเลยว่ามันควรต้องทำยังไงเกือบปีนึงนะฮะกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่เห็นได้
ม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมมันคือมีอะไรบ้างคะเนี่ย
สารสกัดเยอะแยะเลยค่ะเม็ดชมพูอย่างเงี้ยนะคะ
ลักษณะของมัน
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเปลือกองุ่นเอยไม่ว่าจะเป็นตัว
ก็จะเป็นแบบนี้
soy milk นะคะตลอดจนตัวแบบว่าทับทิมแล้วก็คือมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบรวมกันอยู่ในนี้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ที่ถ้าเวลาคุณหาทานเองนะมันวุ่นวายไปหมด
อืม
คือแอนเป็นคนเดินทางเยอะคือทุกคนจะทราบ
ค่ะ
เห็นรายการเรานู่นนั่นนี่แล้วก็คือคอนเทนต์ที่มาจากทั่วโลกแอนเดินทางจริงๆแล้วคือสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆจึงรู้ว่าอะไรดีจริง
อืม
แล้วก็มารวมตัวอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะ C-Tria เท่านั้นเลยค่ะซึ่ง C-Estro เนี่ยนะคะที่อยู่ใน C-Tria มันเป็นครั้งแรกที่มันเป็นนวัตกรรมในการเอาสารต่างๆมาผสมรวมกันเนี่ย
อืม ค่ะ
พอเวลาทานเข้าไปแล้วคือวันละเม็ดก่อนนอนนะคะ พอเวลาตื่นมาปุ๊บเนี่ยทุกๆวันเลยนะผิวเนี่ยแลดูชุ่มชื่นขึ้นแลดูอ่อนเยาว์โดยส่วนผสมต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวทับทิมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเปลือกองุ่นอะไรต่างๆแล้วก็คือหลายๆอย่างที่หากันไม่ได้
อืม อืม
นะคะจากทั่วโลกเนี่ยคือล้วนแล้วเป็นส่วนผสมที่ออกมาแล้วเป็น C-Estro ที่อยู่ใน C-Tria ค่ะ
แล้ววันนี้มีพิเศษอะไรยังไงบ้างไหมสำหรับคุณผู้ชม Club Friday Show ครับ
ปกติเนี่ยคือ 1,590 แล้วก็คือขายเฉพาะแบบว่าในกลุ่ม
ค่ะ
network ของเราเนี่ยคือประมาณ 1,290 แต่ว่ามา
อ๋อ
Club Friday มาฟังเรื่องความรักของดิฉันนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็บอกว่าต้องให้พิเศษเอาแค่ว่า50คนแรกแล้วกัน
ค่ะ
นะคะให้ไปเลยว่าแค่ตอง9พอค่ะ
999 บาท
อ๋อ
ก็คือแบงค์พันใบเดียวคือจบเลยสวยได้เลย 1เดือนนะคะในนี้มีทั้งหมด30เม็ดคือทานวันละเม็ดเนี่ยจบเลย
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ50สายแรกต้องไปที่ไหนยังไง search ยังไงหรือโทรยังไง
เข้าไปดูได้เลยค่ะคือว่าเข้าไป search ในโซเชียลมีเดียนะคะของ JKN Shopping ได้ทุกช่องทาง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว IG Facebook นะคะ Line ตลอดจนตัวเว็บไซต์ สั่งเข้าไปในนั้น Inbox มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เปิดเข้าไปดูสั่งได้หมดค่ะ
JKN Shopping รีบเลย
บอกว่ามาจาก Club Friday
โอ้ว้าว
เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยนะฮะลองดูผิวสิ
ค่ะ
เมื่อสักครู่พี่ฉอดบอก คือตั้งแต่เดินมาตอนเดินมาปุ๊บแบบโอ้โห
นั่งแล้วตาแบบ
นั่งปุ๊บต้องถามว่าโทษนะฮะคือ
แอบมองแอบมองตลอดเวลา
ใช่ผิวผ่อง
เป็นคนขาว
ผิวสวย
มาก
อยู่แล้วหรือเปล่าคืออันที่กับต้องเอ่ยถามเลยเพราะว่าผิว
ผิวสวยมาก
ค่ะ
แบบสวยมากจริง
ผิวผ่องมาก
ของจริงหมดค่ะ ถ้าเป็นผิวคือของจริงหมด ผิวเฟกกันไม่ได้
อย่างที่บอกเลยว่าเราเห็นเลยว่าเขาผิวแลดูกระจ่างใสจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยรายการจัดแสงลำเอียงปะวะ
อืม <laughs> ใครอยู่ในเงาจ้ะ <laughs> มีใครอยู่ในเงาบ้าง
อะไรแบบนี้
นะคะ ค่ะนะคะวันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากๆเวลาที่ เฝ้าดู น้องแอนในฐานะที่แบบว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายๆเรื่องที่เราได้ดูมาอ้าวแม่แอนเป็นคนนำเข้ามาหรือจนกระทั่งวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคือสิ่งที่น่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคน
ค่ะ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นและวางรากฐานให้กับตัวเองได้ในอนาคตจริงๆค่ะ
แล้วถ้ามีความตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆว่าฉันจะต้องเป็นแบบนี้ให้ได้
ค่ะ
ในที่สุดแล้วจะเป็นแบบนี้ได้จริงๆ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นได้ชัดมากเลยคือเขามีความชัดเจนในจุดหมายของเขามาก
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นบางคนอ่ะผมว่ามันอาจจะไม่ผิดก็ได้นะฮะเพราะว่าแม้แต่ตัวผมเองตอนที่ผมจะเลือกเรียนน่ะผมยังไม่รู้เลยผมจะเรียนอะไรแต่นี่เขาชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณยังหาจุดหมายไม่เจอเอาไม่เป็นไรแต่ถ้าใครก็ตามเจอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อย่าเสียเวลาแวะข้างทางบ่อยเกินไป
ค่ะ
บางทีเราจะงงว่าทำไมไม่ถึงสักทีผู้หญิงคนนี้อย่างที่เธอบอกนะว่า
ไม่ยอมเสียเวลา
ไม่เสียเวลากับอะไรเลย
<laughs> ค่ะ
อืม
เดินตรงอย่างเดียววันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้รู้จักกับแง่มุมหลากหลายที่ผมว่าหลายคนไม่เคยได้สัมผัสกับตัวตนของเธอในมุมนี้รวมถึงตัวตนของความเป็นแม่ของเธอคนนี้ด้วยคุณแอน
ค่ะ
จักรพงษ์วันนี้ผู้หญิงที่ move on ไปสู่จุดหมายจริงๆและผมว่าวันนี้เธอสำเร็จไปเยอะมากแล้วแต่ผมว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เธอกำลังจะพุ่งเข้าใส่ติดตามเป็นกำลังใจให้เธอต่อไปเราอาจจะมีโอกาสได้คุยกับเธออีกเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นี่คือแขกรับเชิญของเราครับคุณแอน จักรพงษ์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
คะ
ค่ะ
ค่ะ
และสัปดาห์หน้าครับแขกรับเชิญของเรามาเป็นคู่และเป็นคู่หวานที่โอ้โหต้องบอกว่ามาราธอนมากๆแต่ทั้งคู่กำลังจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์สักที
อืม ค่ะ
หลังจากเอาใจช่วยมานานคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์และคุณมาวินทวีผลนะฮะสองคนนี้มาเป็นคู่มาหวานที่นี่ Club Friday Show จะกลายเป็นสีชมพูติดตามให้ได้สัปดาห์หน้าวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ครับ
คะขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รับผมแล้วเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับกับ Club Friday Show กลับมาเปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดเลยคือความเจริญของตัวเองมีแค่ข้อเดียว
อืม
ทำยังไงก็ได้ตัวเองเก่งเด่นประสบความสำเร็จนั่นคือความสุขของตัวเราเพราะความสุขของเรามันจะไปมีอะไรอ่ะเราไม่สามารถมี เขาเรียกว่าความรักเหมือนหนุ่มสาวคนอื่นได้
อืม
ใช่ไหมคะเราไม่สามารถเป็นตัวเองได้แต่งตัวสวยๆเหมือนผู้หญิงคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราจะทำยังไง นอกเหนือจากว่าเรียนให้เก่งไปแล้วให้คนชื่นชม
ค่ะ
เพราะรักก็คือรัก